พี่น้องครับขนาดของความเชื่อไม่สำคัญ เท่ากับความถูกต้องของความเชื่อ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อสิบสองถึงสิบเจ็ด
วิวรณ์บทที่สอง ข้อสิบสองถึงสิบเจ็ด
จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคมที่คมกริบตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักที่อยู่ของเจ้าที่ซึ่งเป็นบัลลังก์ของซาตาน ถึงกระนั้นเจ้าก็ยึดมั่นในนามของเรา และไม่ปฏิเสธความเชื่อในเรา แม้ในเวลาที่อันทีพาสพยานผู้ซื่อสัตย์ของเราต้องถูกฆ่าท่ามกลางพวกเจ้า ในที่ซึ่งซาตานอยู่นั้น แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าสองสามข้อคือเจ้ามีบางคนที่ยึดถือคำสอนของบาลาอัมอยู่ที่นั่น ผู้ซึ่งสอนบาลากให้วางสิ่งสะดุดต่อหน้าพวกอิสราเอล คือให้พวกเขากินอาหารที่บูชารูปเคารพและล่วงประเวณี เช่นเดียวกัน เจ้าก็มีคนที่ยึดถือคำสอนของพวกนิโคลาด้วยเพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้าโดยเร็วและจะต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบในปากของเรา ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย เราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะ และจะให้หินขาวแก่เขาด้วย และบนหินนั้นจะมีชื่อใหม่จารึกไว้ซึ่งไม่มีใครรู้เลยนอกจากผู้ที่ได้รับ
พี่น้องครับเมื่อวานนี้ เราไม่ได้พูดถึงคริสตจักรสเมอร์นาเลยนะครับผมเลยขออนุญาตพูดถึงสเมอร์นานิดหน่อย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ ทั้งคริสตจักรเพอร์กามัมและคริสตจักรสเมอร์นาเนี่ย ถูกข่มเหงครับและในกรณีของสเมอร์นาเนี่ย พวกเขาถูกต่อต้านโดยธรรมศาลาของซาตาน ก็คือถูกข่มเหงโดยคนยิวด้วยกันหรือว่าในกรณีของเพอร์กามัมเนี่ยเขาถูกกดดันโดยบัลลังก์ของซาตาน อาจจะเป็นวัดของเทพเจ้า ท้องถิ่นบางองค์หรืออาจจะเป็นบูชาการบูชาจักรพรรดิโรมัน แต่ทั้งคู่ครับ ยืนหยัดในความเชื่อ พระเยซูชมทั้งสองคริสตจักรที่ยืนหยัด ต่อการถูกข่มเหงนะครับ พระเยซูหนุนใจคริสตจักรสเมอร์นา ว่าอย่ากลัวการทนทุกข์เพราะการทนทุกข์เป็นการทดสอบ ทดสอบว่าความเชื่อของเขาเป็นความเชื่อที่แท้จริง พระเยซูหนุนใจครับให้พวกเขาสัตย์ซื่อแม้ต้องตายเหมือนที่พระองค์ได้นำร่องการทนทุกข์ไปแล้ว คำสัญญาที่พระเยซูให้ก็คือแม้เขาต้องเสียชีวิตเพราะความเชื่อในพระเยซูเขาจะไม่ตายครั้งที่สองเพราะการพิพากษาจากพระเจ้าเนี่ย ได้เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่พวกเขาจะได้รับมงกุฎ แห่งชีวิตจากพระเยซูแทน แม้พวกเขาจะถูกข่มเหงมากที่สุดครับแต่คริสตจักรสเมอร์นาก็ยังยืนหยัด แม้พวกเขาอาจจะต้องตาย และพระเยซูนะครับ ในจดหมายฉบับนี้ไม่มีอะไรตำหนิคริสตจักรสเมอร์นาเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่พอเรามองไปที่คริสตจักรเปอร์กามัมนะครับจะต่างจากสเมอร์นาอย่างชัดเจน ในจดหมายคริสตจักรเพอร์กามัม พระเยซูทรงถือดาบสองคม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินความจริงกับความเท็จนะครับพระเยซูชมพวกเขาว่าพวกเขาสัตย์ซื่อไม่ทิ้งความเชื่อก็จริง แต่พระองค์ไม่พอใจ ที่บางคนยึดถือคำสอนผิด ของบาลาอัมหรือพวกนิโคลาวนิยม ในพระคัมภีร์เดิมครับ บาลาอัม หรือว่าบาลากเนี่ย ได้ทำให้คนของพระเจ้าทำผิดต่อพระองค์ด้วยการล่อลวงให้พวกเขากราบไหว้รูปเคารพและทำผิดทางศีลธรรมทางเพศนะครับ พระองค์ต้องการให้พวกเขาทิ้งคำสอนและวิถีชีวิตที่ผิดนั้นเนี่ยแล้วกลับมาเดินในทางของพระเจ้าพระเยซูจะใช้ดาบสองคมนี้เพื่อจะตัดสินพวกเขาถ้าพวกเขาไม่กลับใจโดยเร็วก่อนจะสายเกินไป อาจารย์วิริยะได้สรุปประเด็นนี้เกี่ยวกับคริสตจักรเปอร์กามัมได้ดีนะครับในหนังสือเปิดประตูวิวรณ์ว่า แท้จริงพวกเขาถือเป็นคริสตจักรที่ยืนหยัดและกล้าหาญในการเดินตามพระเยซูพวกเขาไม่ปฏิเสธพระนามพระเยซูแม้ในเวลาที่อันติพัสถูกข่มเหงและถูกฆ่าเพราะความเชื่อ แต่คริสตจักรนี้กลับพ่ายแพ้ต่อการถูกหลอกลวงโดยคำสอนเทียมเท็จ ฉะนั้นการที่ผู้เชื่อมีความตั้งใจก็สำคัญแต่ไม่เพียงพอ พวกเขาต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง และทันต่อการหลอกลวงของคำสอนเทียมเท็จด้วย พี่น้องครับเราจะนำบทเรียนจากพระธรรมตอนนี้มาใช้ในชีวิตจริงเรายังไงบ้างนะครับผมว่าสิ่งแรกครับ ผมคิดว่าความร้อนรนทางฝ่ายจิตวิญญาณอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับ เราต้องมีความเชื่อที่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกนำให้ออกจากทางของพระเจ้าโดยคำสอนที่ผิดเพี้ยนด้วยปัจจุบันครับมีคำสอนที่ผิดเพี้ยนมากมายครับ นั่นคือคำสอนที่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวและตัวตนของข่าวประเสริฐเองนะครับเช่น คำสอนที่มองพระเจ้าเป็นผู้สนองกิเลสตัณหาและความต้องการของเราเองมากกว่าการสารภาพบาปและยอมจำนนต่อความต้องการของพระองค์และขอให้พระองค์ช่วยดับกิเลสในใจของเรา ดังนั้นครับเป็นสิ่งที่ดีครับที่คนร้อนรนจะถวายทรัพย์แต่จะเป็นปัญหาทันทีนะครับถ้าเขาถวายทรัพย์ ให้กับพระเจ้าเพราะว่าเขาถูกสอนว่าการถวายทรัพย์ให้กับพระเจ้า จะช่วยให้เขาร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น แทนที่จะมองการถวายทรัพย์เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระเจ้าพี่น้องครับดังนั้น ความร้อนรนทางความเชื่ออย่างเดียว ไม่พอครับเราต้องมีความเชื่อที่ถูกต้องด้วยอีกตัวอย่างหนึ่งได้ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับเราอาจจะเห็น คนจำนวนเป็นพันคนนะครับ เชื่อในนามของพระเยซู เราอาจจะรู้สึกดีครับที่เห็นการบัพติศมาของคนเป็นพันในแม่น้ำ แต่ถ้าเราศึกษาสิ่งที่คนกลุ่มนี้นำมานำเสนอนะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาสอนเกี่ยวกับพระเยซูเท่านั้นเป็นคำสอนที่คริสตจักรในอดีตได้ปฏิเสธไปนานแล้วครับ ถือว่าในอดีตถือว่าเป็นคำสอนที่เทียมเท็จ พี่น้องครับดังนั้นความร้อนรนทางความเชื่ออย่างเดียว มันไม่พอครับแต่ความเชื่อที่ถูกต้อง ต้องมาด้วย ขนาดของความเชื่อ ไม่สำคัญเท่ากับความถูกต้อง ของความเชื่อ ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้องเราพระเจ้าค่ะ ให้สติปัญญากับเรา ให้เราสามารถที่จะแยกแยะจากสิ่งที่พระองค์สอนในพระวจนะของพระองค์ จากสิ่งที่มาจากความเทียมเท็จ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ cgn Thai เป็นสื่อที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้ง YouTube Facebook ของ cgn Thai และสามารถแสดงความคิดเห็นข้างล่างได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อและถ้าเป็นภาระใจของพี่น้องนะครับถวายทรัพย์เพื่อจะช่วย cgn Thai ให้สามารถที่จะมีสื่อดีๆออกมาเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ cgn Thai ขอบคุณครับ